สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ CiniM_Anime พื้นที่สำหรับคนรักภาพยนตร์รักอนิเมะและรักซีรีส์ครับ วันนี้เราจะมาสปอยหนังแอคชั่นในปี สองพันแปด ที่มีชื่อว่า The Hurt Locker หน่วยระห่ำปลดล็อกระเบิดโลก เปิดมาที่กรุงแบกแดด ประเทศอิรัก หน่วยกู้ระเบิดกำลังลงพื้นที่และเคลียร์ผู้คนออกจากเขตอันตราย แซนบอร์นบังคับหุ่นยนต์เข้าไปที่จุดเกิดเหตุ หลังจากได้รู้ชนิดของระเบิด จ่าสิบเอกทอมสันได้วิเคราะห์ความแรงของระเบิด โดยสั่งให้เอาหุ่นยนต์กลับมา และเอาพ่วงบรรทุกเพื่อขนดินระเบิด แต่ล้อรถพ่วงดันหลุด ทำให้ทอมสันต้องใส่ชุดเข้าไปด้วยตัวเอง ขณะที่ทอมสันเดินเข้าไป มีชาวบ้านที่เฝ้ามองเขา ซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งเข้ามาปั่นป่วนแซนบอร์นที่เฝ้าจ่าอยู่ด้านหลัง ทอมสันเดินเข้าไปที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร และหยิบกระบะพ่วงเดินไปที่ระเบิด หลังจากนั้นเขาได้วางดินระเบิดลง และขณะที่เดินกลับ เอลดิดเห็นชาวบ้านที่ร้านขายเนื้อ มีโทรศัพท์อยู่ในมือ เขาวิ่งเข้าไป และบอกให้ชาวบ้านคนนั้นวางโทรศัพท์ลง แซนบอร์นสั่งให้ยิง แต่เฮนริดลังเล และชาวบ้านคนนั้นกดปุ่มระเบิดทำให้จ่าสิบเอกแมทธิวทอมสันเสียชีวิต ตัดมาที่แซนบอร์นมารายงานตัวกับหัวหน้าคนใหม่ วิล เจมส์บอกกับแซนบอร์นว่าเขาไม่ได้มาแทนที่ทอมสัน เขาแค่มาทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตัดมาที่อีก สามสิบเก้า วันก่อนสิ้นผลัดประจำการ ในขณะที่ออกตรวจลาดตระเวน เอลดิดพยายามพูดข่มหัวหน้าคนใหม่อย่างเจมส์ เจมส์บอกว่าเขาเคยเจอมาบ้างในอัฟกานิสถาน ทีมกู้ระเบิดมายังตำแหน่งที่มีหน่วยแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัย พอได้พิกัดที่แน่ชัด เจมส์ได้สั่งให้เตรียมชุดโดยไม่ใช้หุ่นยนต์ เขายืนยันว่าเขาจะทำเอง เจมส์สวมชุดและได้เดินไปตามทาง เขาได้โยนระเบิดควันปิดถนน แซนบอร์นถามว่าโยนระเบิดนั่นทำไม เจมส์บอกว่าเขาต้องการจะเบี่ยงเบนความสนใจ และมีรถคันหนึ่งวิ่งพุ่งตรงเข้ามาที่เจมส์ เขาได้ควักปืนใส่คนขับ แซนบอร์นพยายามบอกให้เขาถอยออกมา แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาจัดการเองได้ รถปริศนาถูกล้อมไว้ด้วยกลุ่มทหาร เจมส์ใช้ปืนยิงขู่ไปที่พื้น ก่อนที่จะยิงเข้ากระจก และได้เอาปืนมาจ่อหัวคนขับเพื่อให้ถอยกลับไป จากนั้นรถคันนั้นได้ถอยกลับไป และถูกจับกุมโดยหน่วยทหารที่ล้อมไว้ เจมส์ได้เจอระเบิดที่มีชนวนมัดกันถึงหกลูก มีชายคนหนึ่งแอบมองเขาผ่านหน้าต่าง ระหว่างที่เขากำลังจะตัดสายระเบิด ชายคนนั้นวิ่งลงมาหน้าบ้าน และได้พบกับเจมส์ เจมส์จึงได้ยื่นสลักระเบิดที่เขาได้ทำการปลด จากนั้นชายคนนั้นวิ่งหนีและทิ้งวัตถุบางอย่างลงที่พื้น หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ แซนบอร์นได้เตือนเจมส์เกี่ยวกับความบ้าบิ่นที่เขาได้ทำ แต่เจมส์ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ ตัดมาที่เอลดิดเขากังวลและยังโทษตัวเองกับการตายของจ่าสิบเอกแมทธิวทอมสัน เพราะเขาไม่ยอมลั่นไกปืน จึงเป็นเหตุทำให้แมทธิวทอมสันนั้นเสียชีวิต เจมส์ได้เจอกับเด็กที่กำลังขายแผ่นซีดี แซนบอนได้บอกกับเจมส์ว่าก่อนที่จะออกไป เรื่องเมื่อวานไม่สวยเลย เจมส์ตอบกลับว่าเดี๋ยวนายก็จะเข้าใจเอง ทั้งคู่ดูไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ ตัดมาที่ สามสิบเจ็ด วันก่อนสิ้นผลัดประจำการ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดในที่ห้ามจอด และท้ายรถนั้นหย่อนลงมา เจมส์ได้สวมชุดนิรภัยอีกครั้ง ในขณะที่เขากำลังเดินเข้าไป มีปืนยิงเข้ามาที่รถทำให้ไฟลุกไหม้ เจมส์ได้ใช้ถังดับเพลิงดับไฟและเปิดท้ายรถ พบกับระเบิดจำนวนมาก เขาจึงตัดสินใจถอดชุด และบอกกับเฮนดริกว่าถ้าเขาตาย ขอตายแบบสบายๆดีกว่า เขาให้เฮนดริกหยิบหูฟังและเครื่องมือ หลังจากนั้นเขาได้เข้าไปในตัวรถเพื่อหาตัวจุดชนวนระเบิด ในขณะนั้นเฮนดริกพบบุคคลต้องสงสัยกำลังถ่ายวิดีโอ เขาถามแซนบอนว่าเขาควรทำยังไง แซนบอนบอกว่าให้ใช้หัวคิดและตัดสินใจให้ดี แซนบอนได้แจ้งให้เจมส์ถอยออกมาจากรถคันนั้น เพราะมีคนจำนวนมากกำลังดูพวกเขาอยู่ เจมส์ถอดหูฟังและโยนออกไปนอกรถ และค้นหาตัวจุดระเบิดต่อไป แซนบอนสงสัยว่าทำไมเจมส์ไม่ตอบกลับมา เฮนดริกบอกว่าเจมส์ถอดหูฟังออก แซนบอนสั่งให้เฮนดริกบอกเจมส์ว่าให้ใส่อุปกรณ์สื่อสาร แต่เจมส์กลับยกนิ้วกลางกลับมา แซนบอนพบว่ามีกลุ่มชายบนดาดฟ้าของสุเหร่ากำลังสื่อสารกับคนที่ถ่ายวิดีโอ เขาจึงบอกให้เฮนดริกหมอบลง และบอกให้เจมส์ถอยออกมาจากรถคันนั้น ในขณะนั้นเจมส์เจอตัวจุดชนวนระเบิดและปลดได้สำเร็จ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ แซนบอนชกหน้าเจมส์และบอกว่าอย่าถอดหูฟังอีก แล้วมีทหารคนหนึ่งเข้ามาชมกับการกระทำของเจมส์ในครั้งนี้ เขาถามเจมส์ว่าเคยทำมาแล้วกี่ครั้ง เจมส์บอกว่านี่เป็นครั้งที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เขาได้ทำการปลดระเบิด ตัดมาที่เจมส์ได้พบกับเด็กขายแผ่นซีดีอีกครั้ง ครั้งนี้ เจมส์ชวนเด็กคนนั้นเล่นบอล และหลังจากนั้นเขาได้ถามชื่อ และเด็กคนนี้มีชื่อว่าเบคแฮม เจมส์ได้ให้เงินกับเขา และบอกว่าเขาจะอุดหนุนแผ่นซีดีอีก ตัดมาที่หมอเข้ามาเช็คอาการของเฮนดริก เขาบอกกับหมอว่าไม่ต้องห่วง เขาได้แรงบันดาลใจมาจากหัวหน้าหน่วย และเจมส์ก็เกือบทำเขาตาย แต่ก็ดีที่ได้ตายในหน้าที่ และบอกว่าถ้ามีโอกาส เขาอยากให้หมอได้ออกไปดูเวลาพวกเขาทำงานบ้าง ต่อมา ยี่สิบสาม วันก่อนผลัดประจำการ เจมส์และลูกน้องที่กำลังจุดระเบิด เจมส์บอกว่าเขาลืมถุงมือไว้ตรงที่วางระเบิด เขาได้ขับรถไปเอา หลังจากนั้นแซนบอนได้หยิบตัวจุดระเบิด และบอกกับเฮนดริกว่าเคยมีเหตุการณ์ตัวจุดระเบิดลั่น และนายคงต้องเขียนรายงาน เฮนดริกตอบกลับว่านายจะเอาจริงเหรอ และระหว่างขากลับ ทั้งสามพบชายสี่คนที่มีอาวุธครบมือ ก่อนที่จะพบว่าสี่คนนั้นเป็นพวกเดียวกันที่กำลังแวะซ่อมรถ ขณะที่พวกเขาคุยกัน มีทหารนายหนึ่งถูกยิง พวกเขาถูกซุ่มโจมตี หัวหน้าทีมของอีกหน่วย ถูกสไนเปอร์ยิงจนเสียชีวิต แซนบอร์นอาสาเข้าไปแทนที่ เจมส์สั่งให้เฮนริดหยิบกระสุนปืนจากศพ แต่ปืนยิงไม่ออก เพราะมีเลือดติดอยู่เป็นจำนวนมาก เจมส์บอกให้เฮนริดใจเย็นๆ และเช็ดเลือดที่กระสุนออก หลังจากนั้นแซนบอร์นได้ยิงสไนเปอร์ โดยมีเจมส์ที่คอยระบุตำแหน่ง หลังจากสังหารผู้ที่ซุ่มโจมตี เฮนริดพบว่ามีศัตรูหลงเหลืออยู่ เขาถามเจมส์ว่าเขาควรยิงไหม เจมส์บอกตัดสินใจเองได้เลย และเฮนริดก็ได้ตัดสินใจยิงใส่เป้าหมายจนเสียชีวิต ทั้งสามกลับมาที่กองทัพและได้พูดคุยกัน เจมส์บอกกับเฮนริดว่านายเก่งมาก และตัวเขาแก่เกินกว่าจะทำเรื่องพวกนี้ แซนบอร์นได้เจอกล่องที่เก็บชิ้นส่วนระเบิดจากการกู้ระเบิดของเจมส์และพบว่าเจมส์นั้นมีภรรยาและลูก ทั้งสองแลกหมัดกันอย่างสะใจก่อนที่แซนบอร์นจะควักมีดจ่อที่คอเจมส์ หลังจากนั้นเจมส์ได้หิ้วแซนบอร์นที่มีอาการเมากลับมาที่ห้อง แซนบอร์นถามเจมส์ว่าเขาดีพอที่จะใส่ชุดนิรภัยไหม เจมส์บอกว่าไม่มีทางและเดินกลับไป คืนนั้นเจมส์สวมหมวกนิรภัยและได้นอนลง ต่อมา สิบหก วันก่อนสิ้นผลัดประจำการ หมอได้ขอติดรถทีมของเจมส์ระหว่างที่ออกไปเก็บระเบิด ทั้งสามเข้าไปยังตำแหน่ง และได้พบกับระเบิด พร้อมชิ้นส่วนเป็นจำนวนมาก และเจมส์ก็ได้พบกับแบ็คแฮม นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง และมีระเบิดฝังอยู่ที่ท้องของเขา เจมส์สั่งให้ทุกคนเก็บระเบิดไปให้ได้เยอะที่สุด เพราะเขาจะระเบิดที่นี่ทิ้งซะ เจมส์ผ่าท้องของเบคแฮมและล้วงเอาระเบิดออกมา หลังจากนั้นเขาได้สั่งยกเลิกการระเบิด และอุ้มศพของเบคแฮมออกมาใส่ที่รถขนศพ เจมส์ได้เรียกหมอกลับมาที่รถ แต่มีระเบิดแสวงเครื่องได้ทำงาน ขณะที่หมอเดินกลับมา เฮนริดเดินออกมาหาหมอ พบแต่หมวกที่ตกอยู่ที่พื้น เจมส์ได้เข้ามากอดเฮนริดและบอกว่าผู้การหรือหมอได้เสียชีวิตลงแล้ว ซึ่งหมอก็คือผู้การแคมบริดจ์เป็นพี่ชายของเฮนริดนั่นเอง คืนนั้นเจมส์โทรหาภรรยา แต่เขาไม่ได้พูดอะไรก่อนที่จะวางสายไป วันต่อมาเจมส์เดินไปที่ร้านขายซีดี และถามเจ้าของร้านว่าเด็กหายไปไหน แต่เขาฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง เย็นวันนั้นเจมส์จึงแอบวิ่งขึ้นมาที่รถ ในขณะที่เจ้าของร้านกำลังเก็บข้าวของกลับบ้าน เจมส์ได้ใช้ปืนจ่อและถามว่าไอ้นี่จะทำให้เข้าใจภาษามากขึ้นไหม เขาพาเจมส์มายังบ้านของเบคแฮม และได้พบกับชายคนหนึ่ง เจมส์ถามว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเบคแฮมไหม เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาถามว่าเจมส์คือ ซี ไอ เอ เหรอ หลังจากนั้นมีผู้หญิงเข้ามาโวยวาย และพยายามไล่เจมส์ออกจากบ้าน เจมส์เดินกลับมาที่กองทัพ และแซนบอร์นได้เรียกเจมส์เพราะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่สีเขียว เขาทั้งสามออกไปยังจุดเกิดเหตุ และพบว่ามีไฟไหม้จากการระเบิดครั้งนี้เต็มไปหมด เจมส์ออกมานอกรัศมีของการระเบิด และบอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นตำแหน่งที่คนจุดระเบิดใช้ และพวกมัน ยังมองพวกเราในขณะที่พวกเราเก็บกวาดซาก เจมส์อยากจะเข้าไปดู และเฮนริกก็เห็นด้วย แต่แซนบอร์นได้ปฏิเสธ เขาบอกว่ามันอันตรายเกินไป เจมส์บอกให้แซนบอร์นฟังเขาและหยุดสั่งสักที พวกเขาทั้งสามบุกเข้ามาและแยกย้ายกันออกตรวจบริเวณนั้น และมีเสียงปืนดังขึ้นจากบริเวณฝั่งของเฮนริก เจมส์และแซนบอร์นพบศพและเห็นพวกศัตรูอุ้มเฮนริกไป เขาสองคนจึงตามไปช่วยเหลือ แซนบอร์นยิงคนร้ายสองคนที่อุ้มเฮนริก และพบว่าได้รับการบาดเจ็บจากการถูกยิงเข้าที่ขา และเจมส์ก็ได้ปฐมพยาบาลให้เขา ตัดมาที่เจมส์กำลังล้างเลือดที่เลอะจากตัวเขา เขารู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของเขาที่ทำให้เฮนริกได้รับบาดเจ็บ วันต่อมาเจมส์ได้พบกับเด็กคนใหม่ที่ขายแผ่นซีดี แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้สนใจและเฮนริกกำลังถูกขนย้าย เพราะลูกกระสุนทำให้กระดูกที่ขาหักเก้าท่อน เขาได้พูดกับเจมส์ว่าเขาไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ ถ้าเจมส์ไม่ลนหาที่เพราะอยากจะตื่นเต้น เหมือนกับการกระทำที่ผ่านมา เจมส์ได้ขอโทษ และเฮลิคอปเตอร์ก็ได้พาตัวเฮนริกไป สองวันก่อนผลัดประจำการ มีชายคนหนึ่งมีระเบิดถูกมัดกับตัว แซนบอร์นเชื่อว่านี่เป็นแผนลวง เจมส์สั่งให้เขาเปิดเสื้อออก จากนั้นได้เห็นระเบิด เจมส์สั่งให้ทุกคนออกจากนอกระยะพื้นที่ แซนบอร์นบอกกับเจมส์ว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยลงรอยกัน แต่เราจะลืมมันไป แต่สิ่งที่เจมส์กำลังทำมันคือการฆ่าตัวตาย เจมส์ตัดสินใจสวมชุด และเดินเข้าไปที่ชายคนนั้น พบว่าระเบิดมีเครื่องตั้งเวลาและสายไฟจำนวนมาก เขาสั่งให้แซนบอร์นหยิบคีมตัดลวด เพราะมีเวลาแค่สองนาที เจมส์พยายามใช้คีมตัดแม่กุญแจ แต่ตัดไม่ออก แซนบอร์นบอกว่าเราเหลือเวลาไม่มาก และเราต้องหนี เจมส์ยืนยันว่าเขาจะจัดการเอง และสั่งให้แซนบอร์นถอยไป เจมส์พยายามจะตัดแม่กุญแจ แต่มันเยอะเกินไป และเวลามีไม่มากพอ เขาได้ขอโทษชายคนนั้น แล้ววิ่งออกมา จากนั้นระเบิดก็ได้ทำงาน เจมส์โดนสะเก็ดระเบิด และได้รับบาดเจ็บ ในระหว่างขากลับ ทั้งสองคุยกัน แซนบอร์นบอกว่าเขาเกลียดที่นี่ และบอกอีกว่าเขาไม่พร้อมที่จะตาย ถ้าหากเมื่อกี้เขาได้ถูกสะเก็ดระเบิด คงจะไม่มีใครมาสนใจ และถามเจมส์ว่าเขาทำได้ยังไง เสี่ยงชีวิตขนาดนี้ เจมส์บอกว่าเพราะเขาไม่เคยคิดถึงมัน เพราะเขารู้ว่าหน้าที่เขามันต้องเดิมพันด้วยชีวิต ตัดมาที่เจมส์กลับมาหาลูกและภรรยา ภรรยาได้สั่งให้เจมส์หยิบซีเรียล แต่เขาได้ยืนมองซีเรียลสักพักก่อนที่จะหยิบมัน เขาได้สอนลูกว่าเมื่อลูกโตขึ้น ของที่ลูกรักอาจจะไม่วิเศษอีกแล้วก็ได้ และเมื่อลูกยิ่งโตขึ้น สิ่งที่ลูกรักก็จะน้อยลงไป แต่พ่อรักอยู่สิ่งเดียว ภาพตัดมาที่เจมส์สวมชุดทหารและได้กลับมากองร้อย เขาทำสิ่งที่เขาถนัดและรักอีกครั้ง นั่นคือการกู้ระเบิด และหนังก็ได้จบลง จบกันไปแล้วนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา CiniM_Anime ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไป ฝากไว้ด้วยนะครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Hurt Locker หน่วยระห่ำปลดล็อกระเบิดโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ